มาดูยักษ์ใหญ่ครับเพื่อนๆโอ้โหเจ้าตัวนี้ ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ เป็นวัวของลุงนะครับ เขาเอามาคุมฝูง นะครับ ตอนนี้ น่าจะกำลังผสมอยู่แหละนะครับ เนี่ย ตัวนี้ผมถามเขาก็บอกว่ามันเป็น แม่วัวมันเป็นแม่วัวบ้านๆเนี่ยพันธุ์ผสมเนี่ยแหละ แล้วพ่อน่าจะเป็นเลือดร้อยครับ แต่ว่ามันออกมาลักษณะดีมากเลย เขาก็เลยเก็บไว้คุมฝูงครับตัวนี้นี่ครับ ตอนนี้ก็ น่าจะมีตัวผสมบ้างแล้วแหละ ครับ วัวฝูงนี้ ตอนเย็นๆนะไอตัวแสบสามตัวเขาจะมา ไล่ต้อนวัวนะ เป็นอ่า เป็นหลานๆของลุงแหละ ตัวเล็กๆนะครับ สามคน จะมาต้อนวัวฝูงนี้กลับบ้านทุกวันนะครับ ผมก็แอบดูทุกวันนะ เห็นมันสวยดีนะครับ เจ้าตัวนี้ นี่ครับ ตัวเมียเขาก็มีแต่สวยๆนะ ตัวเมียรุ่น นะครับ เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักไอ้ตัวแสบสามตัวก็มาไล่ต้อนวัวกลับละ นะครับ แต่ผมแอบเห็นไอ้ตัวผู้ตัวใหญ่เนี่ยมันใหญ่มากเลย ครับ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมันเดินออกมาก่อน ผมถ่ายดูใกล้ๆนะครับเนี่ย นี่ครับ พอดีเขามาล้อมไว้ข้างบ้านก็เลย วันนี้ก็เลยได้ถ่ายนะครับ นี่ แต่จริงๆเจอไว้นานละนะครับ เดี๋ยวมันเดินออกมาก่อนนี่ครับ ลักษณะมันใหญ่มากเลย เขาบอกว่ามัน มันเป็นแม่วัวบ้านๆพันธุ์ผสมเรานี่แหละนะครับ แต่พ่อน่าจะเป็นเลือดร้อย แต่ผมไม่รู้นะว่าพ่อตัวไหนนะครับ เนี่ย โหลักษณะท่าทางมันใหญ่มากเลยนะครับ ก็มันสูงท่วมหัวผมเลยนะ เนี่ยเสมอหัวผมเลยแหละ เนี่ย ผมสูงร้อยหกสิบห้า มันก็ท่วมหัวผมเลยตัวนี้ ถ้าดูใกล้ๆดูตัวจริงนะครับ จะใหญ่มากนะครับ นี่ ใหญ่มากเลยนะครับ ดูครับดู อืม สวยงามครับตัวนี้ผมว่ามันสวยดี ก็เลยถ่ายให้เพื่อนดูแล้วมันตัวใหญ่ด้วย ดูหนอกหลังมันครับ อืม เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดจากพ่อไหนแหละ แต่ว่าเกิดจากแม่วัว บ้านๆเราเนี่ยแหละ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ นี่ครับ ตอนเย็นไอ้ตัวเล็กสามตัวก็จะมาไล่ต้อนกลับบ้านทุกวันนะ ผมก็แอบดู ทุกวันเลย มันสวยดี เห็นตัวมันใหญ่ดีครับเนี่ย โอ้ สวยงามมากเลยครับตัวนี้ เดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายให้เพื่อนดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่ครับผม